Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy เมื่อเวลา 21:30 น.วันที่ 25 กันยายน ร้อยตำรวจเอกเดชา ดินแดน รองสารวัตรสอบสวนสภ.ดอนหัวฬ่อ ได้รับแจ้งมีคนหมดสติภายในรถกระบะ บริเวณใกล้เคียงแยกไฟแดงดอนหัวฬ่อ หมู่ 4 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบไปตรวจสอบ พร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนทผู้เฒ่าสฤษี 5519 กรุงเทพมหานคร จอดสตาร์ทเครื่องอยู่ และในรถยังพบนายประวิตร ครุฑมี อายุ 36 ปี อยู่บ้านเลขที่ตามบัตรประชาชน 179/1 หมู่ 2 ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี คนขับรถสภาพนอนเอนเบาะไปด้านหลัง หมดสติ ปลุกไม่ตื่น เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเรียกและเขย่ารถ แต่นายประวิตรไม่ตอบสนอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ทุบกระจกช่วงหลัง ซึ่งเป็นแคปจนแตก แล้วเปิดประตูเข้าไปนำตัวนายประวิตรลงมาช่วยเหลือ ปั๊มหัวใจกว่า 20 นาที แต่นายประวิตรก็ไม่ตอบสนอง ไม่มีชีพจร และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากการตรวจค้นภายในรถที่เบาะข้างคนขับ พบยาฆ่าแมลงชนิดรุนแรงที่ยังไม่ได้เปิด และยังพบยาแก้แพ้ 6 ขวด ถูกกินจนหมด และมีที่เป่ายาสำหรับคนที่เป็นโรคหอบหืดวางอยู่ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.ดอนหัวฬ่อได้เล่าว่าหลังจากที่ได้ขับรถออกมาตรวจที่ป้อมไฟแดงก็เห็นรถกระบะคันดังกล่าวจอดแน่นิ่งไม่ขยับทั้งที่ตนก็กดไฟเขียวให้ไปแล้วหลายรอบคันอื่นก็หักหลบออกไปหลายคันแต่รถกระบะคันดังกล่าวก็ยังจอดอยู่ที่เดิมจึงเอะใจว่าไม่ปกติแล้วจึงได้ขับรถออกมาดูก็พบว่าคนขับอยู่ในท่านอนเอนหลังปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นจนมั่นใจว่าไม่ปลอดภัยแล้วจึงได้รีบแจ้งไปยังกู้ภัยให้มาทำการช่วยเหลือดังกล่าว จากนั้นได้มีนางสาวศิวพรกัดผู้ อายุ 39 ปี แฟนสาวของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาในที่เกิดเหตุ พร้อมกับร้องไห้ปริ่มใจจะขาด นั่งข้างๆศพของแฟนหนุ่ม จากการสอบถามนางสาวศิวพร ได้เล่าว่าช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา ตนได้มีปากเสียงกันกับแฟนหนุ่ม เรื่องที่บ้านตามปกติของหนุ่มสาว ทำให้แฟนหนุ่มขับรถออกมาจากบ้านตั้งแต่ช่วงสายๆ หลังจากนั้นตนพยายามโทรหา แต่แฟนหนุ่มก็ไม่รับสาย จึงไม่รู้ว่าไปไหนหรือทำอะไร จนกระทั่งมีกู้ภัยและตำรวจโทรไปแจ้ง ว่าแฟนของตนเสียชีวิตแล้ว จึงได้รีบมาดู ตนก็ไม่คิดว่าแฟนหนุ่มจะมาทำแบบนี้ ส่วนตัวของแฟนตนเองนั้นมีโรคประจำตัว คือหอบหืดอยู่แล้ว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตไปชันสูตรเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมาย และได้ให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญพิธีตามศาสนาต่อไป